Let's kill this love. Yeah, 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 yeah.
ก็เรียกว่ามามาด้วยลุคสวยแซ่บสวย strong แบบนี้กับท่อนฮุกติดหูนะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะที่เพลง Kill This Love นี้จะใช้เวลาเพียงแค่ สอง วัน สิบสี่ ชั่วโมงในการสร้างสถิติใหม่นะคะ พวกเธอค่ะ แบล็กพิงก์ เอาชนะสถิติเดิมในเพลง Gentleman ของ ไซ ค่ะ ที่ทำยอดวิว หนึ่งร้อย ล้านวิวในเวลา สอง วัน สิบเก้า ชั่วโมงหลังจากปล่อย เอ็ม วี นะคะบน ยูทูบ ออกมาค่ะ แบล็กพิงก์ เนี่ยก็ครองสถิติแตะ หนึ่งร้อย ล้านวิวบน ยูทูบ เร็วที่สุดนะคะ ย้อนไปนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เลยทีเดียวค่ะ ขณะที่ YouTube ระบุว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกของการปล่อย เอ็ม วี Kill This Love บนแพลตฟอร์มนะคะ ยอดวิวพุ่งสูงจริงๆถึง ห้าสิบหกจุดเจ็ด ล้านวิวค่ะ ซึ่งหมายความว่านี่ยังเป็นการทุบสถิติยอดวิวสูงสุดในวันแรกของการเผยแพร่บน YouTube อีกด้วยนำหน้าเพลง Thank You Next นะคะของ Ariana Grande ที่มียอดวิว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดสี่ ล้านวิวค่ะ แบล็กพิงก์ เดบิวต์กันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ สมาชิกก็คือ จีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่าค่ะ ปล่อยอัลบั้มแรกก็คือ Square One ในเดือนสิงหาคมปีเดียวกัน โดย แบล็กพิงก์ นะคะกลายเป็นศิลปิน เคป๊อป หญิงที่ทำอันดับสูงสุดในประวัติศาสตร์ชาร์ตเพลงสหรัฐค่ะ เมื่อเพลงนี้เลยค่ะ จูจูจูเนี่ยนะคะ กลายเป็น เอ็ม วี ที่ของศิลปิน เคป๊อป ที่มียอดวิวมากที่สุดใน YouTube ค่ะ